เฒ่า ไปเบิ่งควายนี่เด้อ มันอยู่หนองพุ่น มันสิข้ามไปฝั่งพุ่นได้หั่น ไปกินของกะเจ้าปลูกอยู่พุ่นมักสะลงสะลีหั่นไปเบิ่งมันเด้อ ได้ยินบ่ เว้าละเสยเว้าละเสยนางเสยอยู่หั่นแหละ อุ้ย สิเอาอยู่บ่ตีนนี่หั่น
เอาเอามาเอามา โอ้มึงตบกูเป็นบ่ เอาเองแม่เอาเองแม่มึงเก่งบ่ โอ้ย นี่นะมึงอย่าฟังคำสั่งกูนี่มองสั่นมึงเจ็บตัวเลย หัวตีนนี่บ่
แม่น
เอานี่บ่ตีนน่ะ โอ้ย อิ่มบ่ล่ะ
กินซ้ำนี่แหละมันหมดแล้ว กินแล้วไปหาเบิ่งกล้วยเด้อเอากล้วยเข้าเคาะมันค้ำเลยนี่ ไปไปฟ้าวไปจักมันไปฮอดใส่แหละกล้วย